นี่ ในตามคลิป เรียบร้อยแล้ว เราจะเติมน้ำปลาแดกลงไปต่อ
มันยาวเลยนี่
นี่เราก็ใส่น้ำปลาแดกลงไปสัก
มันแค่กำลังหยดน้
มันข้างอยู่ในแปลงผักบ่
2กระแป๋ง2กระบวยเราก็จะใส่มะนาวลงไป มะนาวสดๆนะทุกคน มะนาวยั่วๆจ้ะ มะนาวแบบเปรี้ยวๆเลยนะ มะนาวแบบเปรี้ยวๆเลยนะ เสร็จแล้ว น้ำก็จะออกมาประมาณนี้ ชิมก่อน คือดีอ่ะ ดีมาก เผ็ดอีกนิดนึงแล้วกัน ใส่พริกลงไปอีก นะ มันไม่เผ็ดพอ ใส่มะเขือเทศลงไป ก็ใส่หอม เราไม่มีหอมแดงใหญ่แล้วก็ใส่หอมปกติ ไม่มีหอมแขกนะใส่หอมไทยลงไป คน เราก็จะมีการใส่น้ำตาลเพิ่มนะประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะเป็นน้ำตาลนะ จริงๆเรามีน้ำตาลปรี๊บที่อยู่ใน เครื่องเคียงของเราแล้วแต่เราจะใส่เพิ่มอีก คนนะครับให้เข้ากันนะ ฉีดน้ำก่อน อร่อยนะทุกคนนะ ใส่น้ำปลาลงไป ใส่น้ำปลาลงไป ไม่ต้องตวงหรอกใส่อะไรไปมันก็อร่อย ทุกคนดูนะ แซ่บๆ ชิมก่อน คือแซ่บอะแซ่บอะ อร่อยแล้วอะเลิศ นัว นัวแล้วนะเค็มๆเปรี้ยวๆแล้ว จริงๆสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการทำยำหรือน้ำต้องใส่เกลือไปด้วยนิดนึง เลิศมากอะถ้าใส่เกลือลงไปด้วยนี่ โคลนๆทุกคน เสร็จแล้ววันนี้ก็จะเป็นยำกุ้งแต่ว่าไม่ใช่กุ้งดิบนะเพราะว่าวันนี้ไม่กล้ากินกุ้งดิบทุกคน เป็น กุ้งที่สุกแล้ว ใส่ลงไป
ต้องได้กินยาแล้วเริ่มปวดหัวแล้ว
ใส่ลงไป
ยาก็จะไม่ลดหรือเปล่าเนี่ย
ลงมาแล้วใส่ลงไป ใส่ลงไป ซีดแน่นอนบอกเลย ไม่เผ็ดแต่แซ่บยั่วๆ นี่ทุกคน ใส่ลงไปแล้วเราก็คลุกเลย คลุก โอ้โหดูดิน้ำยำแบบกระจายมากดู สุดยอดเดี๋ยวลองชิมหน่อยนะว่ายำเป็นไงบ้าง อร่อยอ่ะอร่อยแล้ว พออร่อยแล้วเสร็จแล้วแล้วก็บุบบะลงไปเลย บุบบะลงไปเลย แซ่บ รับรองถูกอกถูกใจทุกคน แล้วก็มีจานมา เทใส่จานดู เทไม่ถนัดนะเนี่ย นี่ดูบุบะ
แม่มึงโทรมาอย่างสิ
ฮะ
ไม่หน่อยมึงโทรมาอย่าง
โทรมาเดี๋ยวรอให้ฟัง แป๊บหนึ่งอัดวิดีโอก่อน
เป็นยังไงไก่หนู
น้ำล้นเลยทุกคน น้ำล้นเห็นไหม เห็นไหม น้ำยำมันล้นเลย ดูดิสีสัน น่ากินไหมล่ะยังไม่พอทุกคน เรายังไม่จบอยู่แค่นี้ เราจะโบ๊ะบะต่อ จะโบ๊ะบะต่อ
นมหายไปได้สองขวดครับ
กูกินหนึ่งขวด
โบ๊ะบะโดยการ ดูทุกคน นี่ทุกคนอะไรทุกคนแซลมอนโบ๊ะบะ
แม่จะใส่บาตรสั่งเลยใส่ผัก
คนดู
ผักยางสาย
สวยไหมล่ะ โบ๊ะบะไหมล่ะ แซ่บไหมล่ะดู
เรายังหนอ
โบ๊ะบะไหมล่ะอลังการไหมล่ะ ดีไหมล่ะน้ำลายแตกไหมล่ะ อุ้ยลืมใส่แครอทลงไปด้วยอ่ะใส่สีสันนิดนึงก็ได้ ดู แตกแตกไม่ไหวแล้วแตกแตกนี้ต้องแตกนะทุกคน
พอมันก็ใส่เอาอย่างเลย
แซ่บ พอเลยแซ่บเสร็จแล้วโบ๊ะบะไหมล่ะ
แม่ไม่แบ่งเลย
โบ๊ะบะไหมล่ะ
แม่ไม่แบ่งเลย มันไม่มีผัก
สุดยอดไหมล่ะอยากกินไหมล่ะดูแซลมอน
ต้มด้วย
ไม่มีผักต้มไม่ได้ซื้อ
สดๆดิ้นได้ดิ้นแล้วทุกคน
ก็เดี๋ยวค่อยคอย